กลับมาในช่วงที่สองของรายการสุขใจใกล้หมอกันแล้วนะคะ และช่วงนี้คุณหมอก็มีเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยที่เป็นศาสตร์ที่เราทุกคนสามารถทำได้ เอาเป็นว่าไปฟังคุณหมออรพินกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าการทำให้ร่างกายปรับสมดุลตามศาสตร์ชะลอวัยเป็นอย่างไร
ถ้าพูดถึงเนี่ยทุกคนแก่ลงทุกวินาที
ว้ายแรงนะ
ไม่มีใครหยุดเวลาได้
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนทำต่างกันได้ก็คือการดูแลตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามเนี่ยคนไข้ที่นี่เนี่ยถามว่าหมอถามเขาอยากชีวิตยืนยาวเหรอ คนไข้ส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่ใช่นะคะ
อาเห็นด้วยค่ะ
คนไข้ส่วนใหญ่จะตอบเลยว่าเขาอยากได้คุณภาพชีวิต
เห็นด้วยค่ะ
เขาอยากเดินเอง รวยแค่ไหนก็ตามไม่มีใครอยากนั่งรถเข็น
ใช่
อืม
รวยแค่ไหนไม่มีใครอยากอยู่
เนาะ
ไอ ซี ยู โรงพยาบาล ทุกคนอยากอยู่บ้านอยู่กับลูกหลาน
ใช่
อยากเดินเอง อยากกินข้าวเอง อยากจำลูกหลานได้ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าคุณภาพชีวิต เมื่อคุณภาพชีวิตได้แบบนี้ เขาจะอยู่ยาวแค่ไหน อันนี้เรียกว่าโบนัส
อ
อืาดีจังค่ะ
ม
นี่คือคอนเซ็ปต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราอยากทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยดีที่สุด งั้นก็กลับไปย้อนกลับไปเรื่องเดิมก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้สมดุล
ครับ
ที่สมดุลเนี่ยพูดง่าย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าเราสมดุลหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิมันมองไม่เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่างอย่างเงี้ยเราอยากทำตั้งแต่ตอนไม่มีโรคไม่มีอาการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์
เออ
พึ่งเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย anti aging เนี่ยเราถึงต้องขอเจาะเลือด เราจะขอเจาะเลือดเพื่อวิเคราะห์ดูระดับพวกฮอร์โมน
อ๋อ
ระดับวิตามินข้างในแร่ธาตุต่างๆ ว่าระดับพวกนี้เนี่ยเป็นยังไง อันนี้เนี่ยสมมุติถ้าพี่ลูกมาเจาะเลือด
ครับ
ค่ะ
เจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยผลเนี่ยก็จะอยู่ในแฟ้มนี้แฟ้มนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับพี่พี่ว่ากลับบ้านได้เลย
ครับ
พอไปเจาะเลือดเสร็จเนี่ย
ครับ
ระดับวิตามินผลของวิตามินเนี่ยก็จะมาในชาร์ตที่ดูง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ดูง่ายๆนะ
ลูก
ไม่ไม่ง่ายนะครับยังงงเลยครับ
เจไดยังดูไม่ออกเลยค่ะ
ลูกศรสีดำเนี่ยคือระดับวิตามินที่เราเป็นอยู่
ครับ
ค่ะ
หมออยากให้ลูกศรสีดำเนี่ยอยู่ในโซนสีเขียว
อืม ครับ
อ๋อ
เขียวเนี่ยคือระดับดีที่สุด
อืม
เหลืองคือกลางๆ
ครับ
แดงคือค่อนข้างน้อย
เจไดคิดว่าเจไดจะอยู่ตรงไหนลูก
โอ้ยพี่ผม
อาจจะแดง
ผมกลัวมันจะค่อนไปทางนี้หมดเลยครับ
ค่ะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอย่างอย่างนี้ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยคนไข้เคสนี้เนี่ยเป็นคนไข้ที่คล้ายๆพี่ตุ๊กเลยค่ะกินวิตามินดูแลตัวเองก่อนที่จะมา
อืม
อืม
เจอหมอ อันนี้ยังไม่ได้ทานนะคะ รู้สังเกตไหมคะวิตามิน เอ เนี่ยเขาทะลุลูกศรกลายเป็นสีขาวเลย
ครับ อ๋อ นี่กำลังจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นสีขาว
ลูกศรขาว
เขาอยู่ฝั่งนี้เยอะเนาะอืม
ลูกศรขาวคือทะลุปกติวิตามิน เอ เราอยากได้ประมาณสัก สี่จุดสาม
ครับ
ค่ะ
เขาทะลุไป หก พวกนี้เนี่ยอันตรายนะคะ
อ้าว
พวกนี้คือระดับวิตามินเนี่ยเขาเยอะเกินไป
อ้าว วิตามินบางอย่างไม่มีขีดบนไม่ใช่ว่ามากเท่าไหร่ก็ได้ต้องเหมาะสม
จริงๆทุกอย่างจริงๆทุกอย่างในร่างกายนะคะใช่
ทุกอย่าง อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเจาะเลือดนะคะใครรวยมีตังค์เราก็กิน
ครับ อ๋อ
ทานเข้าไป
กินอย่างเดียว
วิตามินทานเข้าไปแต่เราพบว่าไม่ใช่แบบวิตาวิตามินบางอย่างอย่าง
อืม อ๋อ
เอ ดี อีเคเนี่ยพวกนี้ละลายในไขมัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกินเนี่ยเขาจะเก็บสะสมในอวัยวะ
ซึ่งเป็นไขมัน
อ๋อ ถ้าละลายในไขมันเราก็กิน มันหมูเข้าไปเบคอน
ไม่มันจะยิ่งเก็บ
อ๋อ มันจะเก็บในนั้น
มันจะเก็บแต่ถ้าละลายในน้ำมันก็จะฉี่ออกไป
ก็จะเฉี่ยวไป
อ๋
อื
ใช่
อ
ค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าพวกนี้เนี่ยถ้าร่างกายขับออกเองไม่ได้อย่างวิตามิน เอ เนี่ยพวกนี้เป็น
อืม
ครับ
อันตราย ถ้าระดับสูงมากๆเนี่ย
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่บางทีคนไข้จะมาด้วยตับอักเสบ
อืม
ถึงบอกว่าการกินที่เยอะเกินไปเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องดี
มันจะมีโรคที่เกิดจากวิตามินเอสูงเกินไปก็จะไปเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างไร
อืม เอ่อใช่เอ่อคิดง่ายๆคิดง่ายๆเลยค่ะพี่ตุ๊กสมมุติถ้าเรากินอะไรที่เยอะเกินไปเนี่ยลูกเหมือนการทำงานเขาก็อยู่ได้เท่าเนี้ยแต่พี่ตุ๊กทำให้ตับไตทำงานหนักเล่นๆ
ภาวะใช่ไหม อ๋อ
อ๋
อืม
ประโยชน์มันมีพีคของมันได้แค่นี้ที่
อ เออ
ใช่ค่ะ
เหลือคือเป็นความเหนื่อยของร่างกายในการจัดการ
ใช่ค่ะ
โหรายละเอียดพวกนี้ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
เนาะ
ถึงบอกค่ะที่นี่เนี่ยเราอยากให้อยู่ในระดับที่สมดุลใช่ค่ะ
เดี๋ยว
นั่นหมายความว่าสมมติเรา
ไม่อยากให้น้อยไปและมากไป
ค่ะ เราเป็นคนไข้คนนี้เรามาคุณหมอก็จะคีปอันนี้แล้วจะจัดการตรงนี้ให้ดีขึ้นเหรอคะ
ครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อเราถึงต้องเจาะเลือดว่าเราเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้าถ้าเคสนี้เป็นผลเลือดพี่ตุ๊กนะคะ
ค่ะ
ของพี่ตุ๊กเนี่ยวิตามินที่หมอจะให้เนี่ย
ค่ะ
หมอจะให้พี่ตุ๊กเนี่ยแสดงว่าพี่ตุ๊กต้องกินวิตามิน เอ หมอจะให้พี่ตุ๊กเนี่ยหยุดวิตามิน
ครับ
เอ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หมอจะให้พวกวิตามิน E ตัวที่ต่ำเนี่ยจะเป็นวิตามิน
ที่ต่ำ
E กับวิตามิน C หมอก็จะให้แค่
อ
E กับ
อ๋อ
C
ืม
อันอื่นเนี่ยแสดงว่าพี่ตุ๊กกินจากผักผลไม้ได้
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องกินวิตามินเสริมเพราะเรา
อ๋อ
ค่ะ
กินจากอาหารธรรมชาติได้ดีอยู่แล้ว
อ๋อแต่อันนี้ต่ำถ้าเราทานแค่ผักผลไม้อาจจะไม่สามารถขึ้นมาปกติได้ต้องเสริม
ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะมี
อืม
อืม
เนี่ยพวกอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแร่
โอ้
อ๋อไม่ได้มีแค่หน้าเดียว
ธาตุ
อันนี้
เหรอครับ
ใช่
แร่ธา
ค่ะ
ตุใช่ไหมคะ
เราก็จะเจาะวิตามินที่ปัจจุบันที่สามารถเจาะได้ทั้งหมดแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาประมวลรวมกันตัวไหนที่ต่ำ
ครับ ครับ
concept ก็คือเราให้ตัวนั้นตัวไหนที่กินจากธรรมชาติดีอยู่แล้วเราจะไม่แตะเราจะไม่ให้ตัวนั้นเลย
ครับ อื
อุ้ย Anti Aging Center ที่นี่ถือว่าตรวจละเอียดปะคะตุ้มไม่เคยเห็นว่ามีการตรวจโครเมียมซิลิเนียมทองแดงสังกะสีคือถือว่าละเอียด
ม
ใช่ค่ะค่อนข้างละเอียดมาก
รู้ระดับแร่ธาตุพวกนี้ในร่างกายได้เลยโอ
ใช่ค่ะ
้
และนี่คืออะไรทำไมมันต้องกลับด้านกันนะครับ
เอ่อตัวล่างสุดเนี่ยโอ้โหจะได้ตาดีมากเฟอริตินคือเหล็กที่
อืมเก่งมาก
ครับ
สะสมในร่างกายเหล็กเนี่ยเขียวเขากลับจากคนอื่นเราอยากได้ปริมาณประมาณเท่านี้ค่ะไม่น้อยไปไม่มากไปถ้ามากเกินไปเนี่ยเหล็กเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาจะไปเกาะที่ผนังเส้นเลือดหัวใจ
ครับ อืม ครับ
พวกนี้คือความเสี่ยงหนึ่งในการเกิดโรคหัวใจ
อ๋อเหรอ
ถึงบอกวิตามินเนี่ยกินมากไปก็ไม่ดีเหล็กพวกนี้จะอยู่ในพวกเนื้อวัวเนื้อแดงเพราะฉะนั้นคนที่กินเนื้อเยอะๆ
โอ้โฮ อื ม เนี่ยบุฟเฟต์ครับ
ค่ะอืม
นั่นไง
มาเต็มตลอดเลยอะ
นะพวกนี้เนี่ยจะ
อ๋อ
ไม่ไล่ไม่เลิก
ต้องอาจจะต้องระวัง
ไม่
ถ้าพูดถึงการเจาะเลือด ใครหลายคนอาจรู้ดีว่าเป็นการตรวจสุขภาพและร่างกายของเราได้ เพราะเลือดก็เปรียบเสมือนระบบขนส่ง ที่ขนส่งสิ่งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ไปทั่วร่างกายของเรา เพื่อให้ร่างกายของเราดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ และหากร่างกายของเรามีความผิดปกติของเลือดเกิดขึ้น เลือดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงผลนั้นออกมา และด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้วงการแพทย์ทั่วโลกนำวิธีการตรวจเลือดเป็นผลการยืนยันสุขภาพของเราว่าเรานั้นมีความผิดปกติในร่างกายอย่างไร เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงหมดกังวลในการตรวจเลือดได้เลยนะคะ เพราะการตรวจเลือดมีประโยชน์และยืนยันคุณภาพชีวิตของเราได้อย่างแม่นยำค่ะ
ที่นี่เนี่ยเราก็จะจัดวิตามินตามผลเลือดที่เราเจาะ
อา ครับ
ตัวไหนที่ขาดหมอเติม
ครับ
ตัวไหนที่ระดับดีอยู่แล้วหมอก็จะไม่ให้
ครับ
อืม
ที่นี่ก็จะทำเป็นซองเนี่ยค่ะทำเป็นซองเช้าซองเย็น
ดีมากอ่ะอันนี้เพิ่ม
ของใครของมัน
ใช่ค่ะ
เพิ่มอะไรนะการยอมรับการใช้ยาของผู้ป่วยด้วยดีมากเพราะว่าสมมติจริงๆแล้วเราต้องกินวิตามินสามอย่าง
ดูสวยงามครับ
ก็รวมให้เลยแล้วก็เป็น
ไม่ต้องเปิดสามกระปุก
เออ
มื้อๆเลย pre-pack เลยดีแล้วเรา
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็ไปธุระแล้วก็พกไปหยิบออกมา
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องหยิบทั้งกระปุกอะ
ทาน ใช่แล้วเขาก็จัดให้แล้วไม่ต้องกลัวลืมด้วยครบชนิดเลยดีเนา
ไปต่างประเทศก็
อืม
ะ thoughtful มากเลย
อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า customize ก็คือเอ่อแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันสมมุติคุณเจไดกับพี่ตุ๊กหมอทำให้สองคนสูตรสองคนจะไม่เหมือนกันนะคะวิตามินที่นี่เนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติทั้งหมด
ครับ อื ม ครับ อื
เราไม่ใช้วิตามินสังเคราะห์เลย
ม ครับ
ดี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 ค่ะ
แล้วก็ แม้แต่แคปซูลเนี่ยเปลือกแคปซูลวิตามินส่วนใหญ่หรือยาส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจากหนังสัตว์แต่
ครับ ครับ
ค่ะ
อา
แคปซูลที่นี่เนี่ยเราทำจากผัก
อ๋อ ทำจากผัก
มังสวิรัติไม่มีปัญหาด้วยอืม
ใช่ค่ะเป็นเวจจี้แคปซูลแล้วก็เป็นไฟเบอร์ด้วยค่ะ
อ
อ๋อ
แล้วก็
ืม
เป็นไฟเบอร์ด้วย
วิตามินที่เราเจาะมานี้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่ทำ
ครับ
customize อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับ
เรายังสามารถทำ customize ครีม
ฮะ
ก็คือ
ครีมนี่มีเป็นเฉพาะบุคคลได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะดูจาก
โอ้โฮสุดยอด
ด
เลือดว่าของอย่างเช่นคนไข้เคสนี้เนี่ยวิตามินซีกับวิตามินอีเขาต่ำเพราะเนี่ย
ี ค่ะ
ครับ
เขามาไม่ถึงผิวแน่นอนแค่เลือดยังน้อย
โอ้
อื
เลย
ม
ต้องช่วยเขาในในช่วงรักษา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินครีมเนี่ยหมอก็จะทำให้เคสนี้เนี่ยก็จะใส่วิตามินตัวที่เขาขาดทำเป็น
คือเอาง่ายๆ นี่
อืม
day cream เป็น night cream
กวน มาของเขาเลยไม่ได้ไปไม่ได้มีกระปุกใหญ่แล้วตักมานี่กวนสูตรเขาแ
ไม่มี
แล้วพิมพ์ชื่อแปะได้ไหมครับเนี่ย
พ็กเกจสวยด้วย
สมมติถ้าคนไข้ไม่สั่งเภสัชก็จะยังไม่ผลิต
ครับ อื
customize ครีมของหมอ
ม
ขอแอบดูนะคะ
จะได้ค่ะ customize ครีมของหมอเนี่ยไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีน้ำหอมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
customize ครีมจะต้องเก็บอยู่ในตู้เย็นแต่จริงๆเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจริงๆเราอยากเปลี่ยนคำมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะจริงๆหัวใจของการทำเนี่ยจริงเราอยากทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เสื่อม
เรียกว่า อืม
ตอนตั้งแต่ยังอายุน้อยๆ
ครับผม
หลายๆเคสหลายๆครอบครัวเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จะเริ่มมาทำก่อน
ดีจัง
แล้วก็พอเขารู้สึกโหทำแล้วได้ดี เขาจะเริ่มพาพาลูกมาถามว่าลูกที่มาเจาะตอนอายุน้อยๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้ลูกกินวิตามินนะคะเทสนี้เนี่ยหมอทำให้เด็กกินผักมาเยอะเลยค่ะ
อืม ครับ อ
โอ
เพราะก็เห็
้
ืม
นว่า
ดีจังค่ะ
ว่าว่า
เออ
วิตามินเขาน้อย
มีปัญหาครอบครัวด้วยนะ
ครับ
อ่าน้อยกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น้อยสุดเท่าไหร่ที่คนมาตรวจคะถามให้ลูกเลย
อืม อายุใช่ไหมครับ?
เออ ถามว่าจริงจริงๆที่นี่มีตั้งแต่สองขวบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โ
แต่ว่าแต่แต่
ผู้ตาย
ฮ
ว่าเคสสองขวบอันนี้จะเป็นแต่หมอพัฒนาการเด็กส่งมา
อืม
จะเป็นออทิสติกพวกนี้เนี่ยจะเขาจะมีปัญหาเรื่องลำไส้
อ๋อ ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าตรวจเลือดเพื่อดูวิตามิน
เออแล้วแต่เลยค่ะประมาณสักยี่สิบกว่าหรือดูแล้วแบบ
วัยรุ่น
เด็กคนนี้ยังเด็กฝรั่งเนี่ยเขาจะพามาตอนประมาณสักแปดเก้าขวบ
เพราะเขาโดนแดดโดนอะไรเยอะใช่ไหม
อืม
เอ่อเขาจะเขาจะรู้คุณพ่อเขาจะรู้แล้วว่าเด็กคนนี้ไม่กินผักอ่ะจริงๆฝรั่งเนี่ยจะชอบให้ลูกอยู่กับธรรมชาติ
ผิว อ๋อ อืม
เขาไม่ได้อยากให้มาเจาะเพื่อกินวิตามินแต่เขาอยากเจาะเพื่อให้ลูกดูแลตัวเองเป็น
อ๋
อ่ะไปถูกทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ
ใช่ค่ะพอเจาะมาปุ๊บ
ทาง ร่างกายใครร่างกายมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเด็กเขาจะเห็นเลยว่านี่คือวิทยาศาสตร์ระดับตัวนี้เขาไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องกินผักอะไร
ครับ
สิ่งไหนที่เขาควรจะต้องทาน
ครับอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กไปเจาะเลือดตรวจเลยดีกว่าเนาะ
เออจะได้รู้สักทีเนาะว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องเสริมอะไร
ดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณเจไดนะวันนี้ได้รู้เรื่องดีๆเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วจากที่ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยอืม
ครับ นั่นสิพี่ ผมก็ได้ความรู้เพียบเลยแบบนี้
จนจะยอมยอมเจ็บละยอมเจาะละเออ
ยอมเจ็บครับบางทีต้องยอมเจ็บครับอ่ะสำหรับช่วงนี้นะครับก็ให้พี่ตุ๊กไปเจาะเลือดก่อนละกันนะแล้วก็ช่วงหน้าครับกลับมากับ
นะ
Enjoy the Move ผมจะเตรียมอะไรไว้ให้คุณผู้ชมนะครับติดตามให้ดีครับ
สุขใจปลดล็อกกับดรสุขใจมาแล้วครับ วันนี้ผมมีเรื่องของการทานวิตามินที่ถูกต้องมาฝากกันครับ เพราะในปัจจุบันการทานวิตามินนับเป็นเรื่องที่ผู้คนสมัยนี้ให้ความสนใจกันมากพอสมควรเลยนะครับ และคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าการทานวิตามินที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร วิตามินคือสารอาหารสำคัญทำหน้าที่เป็นตัวช่วยให้สารอาหารต่างๆ คือคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน และเกลือแร่ให้ทำงานได้อย่างราบรื่น วิตามินแบ่งตามคุณสมบัติได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง วิตามินที่ละลายในไขมัน คือวิตามินกลุ่ม เอ ดี อี เค วิตามินกลุ่มนี้มีคุณสมบัติทนต่อความร้อนจากการหุงต้ม และจะถูกดูดซึมร่วมกับอาหารไขมันอื่นๆเข้าสู่ร่างกาย และหากรับประทานมากเกินไป จะถูกสะสมที่ตับและเนื้อเยื่อไขมัน ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะพิษจากวิตามินได้ และวิตามินกลุ่มนี้ควรรับประทานหลังอาหาร และกลุ่มที่สองคือ วิตามินที่ละลายในน้ำ ก็คือวิตามินกลุ่ม บี และ ซี ซึ่งมีคุณสมบัติละลายในน้ำได้ดี และวิตามินในกลุ่มนี้มักจะสลายตัวด้วยความร้อน และถูกขับออกทางปัสสาวะ เห็นกระบวนการทำงานของวิตามินแล้ว ก็สรุปได้ง่ายๆเลยนะครับว่า หากเราทานวิตามินกลุ่ม เอ ดี อี เค นั้นมากเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อตับ เพราะถูกขับออกมาไม่หมด จึงเกิดการสะสมที่ตับและเนื้อเยื่อ ส่วนวิตามินกลุ่ม บี และ ซี นั้น เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ และการขับออกของวิตามินนั้นก็จะออกมาทางปัสสาวะนั่นเอง แต่อย่างไรก็ดี หากทานวิตามินมากเกินความจำเป็น ก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นกัน ดังนั้นก็ควรทานแต่พอดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมดรสุขใจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผิวยังใส
ว่าไป
ปิ๊งอยู่เลยนะ ไม่น่าจะต้องมาปรึกษาเลยนะจริงๆ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะ outdoor โดนแดดเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ช่วงนี้ก็เลยผิวหน้าหมองคล้ำนิดนึงค่ะ